สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกม DiNKUM อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาหาทิป พามาหาแร่เบอร์โคเนียมครับ แร่ เบอร์โคเนียมเนี่ยนะครับ อาจจะหายากหน่อยเพราะว่า นะครับ เพราะว่ามันเป็นแร่ระดับสูงเลยนะครับ แร่เบอร์โคเนียมนะ คือเราจะต้องลงเหมืองที่3คือเหมืองลาวานะครับ เราต้องใช้มรกตนะครับ ที่หาจาก เหมืองที่2นะครับ แล้วก็ไปหลอมนะครับ แต่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะ ไปซื้อบัตรเหมือนเดิมครับต้องไปซื้อบัตรเหมือนกัน ลงเหมืองการลงเหมืองนะ เราจะต้องเตรียมตัวดีๆหน่อยนะครับ ไปลงเหมืองกันเลยนะครับ อันนี้ผมใช้เวลาประมาณ ผมกว่าจะอัดได้ก็ตอนนี้ก็มาบ่าย 3แล้วเนี่ยนะครับ ไม่ใช่บ่าย 3เนี่ยบ่าย 1กว่าแล้ว เดี๋ยว อาจจะต้องนอน หรือจะลงเลยก็ได้ มันมีเวลาหน่อยเดียวอ่ะ พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นอนก่อน ต้องเตรียมตัวดีๆหน่อยนะครับ ก็คือเลือดต้องเยอะนะครับ <laughs> เลือดต้องเยอะนิดนึง หรือไม่ก็อาจจะต้อง ใช้น้ำนะครับ คนก็แล้วแต่วิธีการลงนะมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราติดไฟเงี้ยวิ่งหาน้ำตีน้ำได้เลยนะ ตีน้ำได้เลย ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเสียเวลากับพวกไอ้ที่เป็นมอนนะครับ ไม่ต้องเสียเวลากับพวกที่เป็นมอนเลย ก่อนที่จะลงนะครับ เราต้องอันนี้เป็นวันลอย มันฉลองเกาะนี่หว่าวันนี้28เหรอ สิ้นเดือนเหรอไอ้สิ้นปีไม่เป็นไร เราลงเหมืองแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรารอตอนกลางคืนแล้วกันเผื่อจะมีดาวตกเนาะ นี่เลยครับ เราต้องใส่ พวกมรกตครับ พอใส่เสร็จปั๊บมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้การ์ด ลงเหมือง นะครับ มีอาหารก็กินได้เลยครับ กินไว้รอเลยครับ ถ้าอาหารดีๆหน่อยก็กินได้ประมาณ5อย่างนะครับ บอกเลย สิ่งสำคัญก็น่าจะเป็นไอติมเนี่ยแหละครับ คือ ที่การหาแร่เบอร์โคเนียมก็ลงมาครับ ลงมา กัน ถ้ามีปีกก็ดีนะครับ บินหาได้เลยเจอแล้วนะครับ แต่ปัญหาคือเราจะเอามายังไงใช่ไหม ปัญหาคือเราจะเอามายังไงครับ เราต้องตีครับ <laughs> ขอจัดก่อนนะ กุญแจไว้นี่เราต้องตีเนี่ยนะครับ ตีน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็โยนลงไป มันจะเป็นทางครับมันจะเป็นทาง เรามาร์กด้วยก็ดีนะ เราไปโยนอะไรตรงนู้นมาเนี่ย ถูกแล้วถูกแล้วตรงเนี้ย จะเป็นทาง สามารถ อันเนี้ย ขวา ทำให้เป็นทางได้นะครับ ถ้าไม่เป็นทางเนี่ยมันจะไปยาก ขอให้ขึ้นได้เนาะประมาณนี้ครับมันจะเป็นทาง ได้ป่ะถ้าโดดไม่ได้เนี่ยถ้าไม่มั่นใจเนี่ยไปหา น้ำมาอีกหนึ่งถัง จุ๊บจุ๊บวิ่ ไม่รับรองไม่แน่นอนไม่ต้องห่วง นี่ทีนี้เราก็มาได้แล้วนะครับ ใช้ ฮีเตอร์หรือไม่ก็ แจ็คนะครับเครื่องขุดนะ ในการเจาะนะครับ แล้วก็ นำไปโยนใส่เครื่องที่เราใส่ใน อันนี้ครับ เหมือนที่เราเอาไปใส่แปรรูปเป็น แร่ทั่วไปนี่แหละครับ ได้มา3ก้อนนะครับ ถ้าอยากได้อีกเนี่ยนะครับก็ไปหามาเยอะๆเลยนะครับบินหาเอาแต่ว่าอาจจะลำบากหน่อยก็คือต้องทำถนน ต้องทำทางนะครับ สิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยเราก็ ตรงไปหาจากตรงนั้นได้ครับวนหาแถวๆนี้ได้เนาะ ก็จะหายากหน่อยนั่นเองนะ นี่มีอีกหนึ่งก้อนนะครับแต่เราจะต้อง บุกฝ่าดงไอ้นี่ ต้องสู้กับไอ้นี่ โอเครอดแล้วนะครับ ไปได้ไหมไปไม่ได้ก็พยายามเคลียร์ทางให้ได้ครับ เอาอีกสักก้อนหนึ่งแล้วกันอันนี้เป็นการ ตัวอย่างแล้วกันนะครับการตัวอย่างกันในการหาแร่เบอร์โคเนียม ทางไหมเนี่ย ถูกนะ <laughs> ได้อีกหนึ่งก้อนแล้วนะครับ ถ้าเราทำทางไว้เราจะได้เดินสบายนะครับ ทางเพื่อเดิน มันบินไม่ได้นะถ้าเราถือไอ้พวกแร่เนี่ยมันบินไม่ได้นะครับ อ่ะแค่นี้เราก็ได้มา6ก้อนแล้ว ถ้าเรา พอแล้วนะครับหรือเวลามันหมดแล้วเนี่ยไม่เกินเที่ยงคืนนะ ไม่เกินเที่ยงคืนนะ ถ้าเราพอใจแล้วนะครับเราก็ขึ้นได้ครับ นี่คือการหาแร่เบอร์โคเนียมนะครับ แต่ผมจะเสริมให้ นะครับถ้าเกิดว่า เราเอาไปใส่ในเตาเนี่ยแบบ เนี่ยในเตาเนี่ยครับที่ซื้อจากร้านลุงจรเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถใส่ได้ หรืออาจจะใส่ได้ใส่ไม่ได้ใช่ไหม ใส่ไม่ได้นะครับมันใส่ไม่ได้เราจะต้อง หามา10ก้อนครับ หาแร่เบอร์โคเนียมเนี่ยมา10ก้อน เพื่อที่จะไปให้ตาแฟงนะวันนี้วันเสาร์อ่ะ เสาร์น่าจะหาเมื่อวานนะจบเลย เสียดาย เอาไปให้ตาแฟงอ่ะแต่ต้องหา10ก้อนนะ รอวันอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่ดิต้องรอวันจันทร์ถึงศุกร์อ่ะเขาเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เลื่อนไปประมาณ วันนี้ว่าจะไปหาไอติมนะเผื่อมีคนอยากถามไอติมมาหามายังไงนะ ทางไอติมหามายังไงเผื่อมีคนอยากถามนะครับ เอาไว้ก่อนดีกว่างั้นผมหาแร่เบอร์โคเนียมดีกว่านะงั้นนะ แค่นี้แหละแร่เบอร์โคเนียมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้10ก้อนแล้วเนี่ยนะครับ เราจะสามารถเอาไปสั่งทำเตาตัวนี้ได้นะครับตัวนี้เป็นเตาที่แบบ คนละแบบจากนะครับมันเป็นเตาอัปเกรดนะ เราก็เอาเตาจากลุงจอเนี่ยนะครับ เตาจะคนละแบบกันเลยนะครับ เนี่ยต้องสั่งอัปเกรดจากเตาแฟงนั่นแหละครับ ซึ่งเราจะต้องหาแร่ เบอร์โคเนียมนะ10ก้อนนะ แล้วมาหลอมนะครับมาหลอมในเตานี้นะ มันก็ใส่ได้แค่ในเตานี้นะครับ เตาอื่นใส่ไม่ได้นะเตาเล็กใส่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมเสริมให้อีกนิดนึงก็คือทางด้านแร่นะครับสมมติว่า4ก้อน5ก้อนนะครับ แล้วก็ผมจะเสริมให้อีกทีนึงก็คือ การหลอมแร่เนี่ยนะครับ เอา ถ้าเราไปหลอมในเตาเนี่ย เตาลุงจรเตาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันจะได้แค่ก้อนเดียวครับแต่ถ้าเราหลอมจาก เตานี้ดูนะ เท่ากันนะบอกเลยเท่ากันแต่เราจะได้แร่ เยอะกว่า ไอเตาตาจรนะครับ เตาตาจรมันแค่ได้แค่อันเดียวถูกไหม อ่ะ อันนี้มันได้2อัน เห็นไหม นะครับซึ่ง ทำไมจะต้องหาแร่เบอร์โคเนียมนี่แหละครับแล้วแต่คนชอบครับ แล้วแต่คนจะต้องการครับคือมันได้เยอะนะ มันได้คูณ2แต่แร่เบอร์โคเนียมจะหลอมนานนิดนึงนะครับซึ่งแร่เบอร์โคเนียมเนี่ยได้แค่ก้อนเดียว งงไหมไม่งงนะแร่เบอร์โคเนียมจะได้แค่ก้อนเดียวนะครับไม่ใช่ว่าเอาไปใส่แร่เบอร์โคเนียมแล้วไปใส่ในเตาหลอมเนี่ย ได้2ก้อนนะไม่ใช่ครับได้แค่ก้อนเดียวนะครับ ลองดูเลย ลองดูเลยได้แค่ก้อนเดียว ต่างจากไอ้พวกนี้นะครับแร่เหล็กก็ได้5ก้อนนะ ก้อน พวกนี้พวกแร่มันหลอมเร็วอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ยิ่งถ้าแบบใกล้ กับแผงโซลาร์เซลล์ด้วยยิ่งหลอมเร็วนะครับ ประมาณนี้ครับการหาแร่เบอร์โคเนียม มีอีกอันนึงก็คือ ฝนดาวตกครับ มันได้แค่ก้อนเดียว คิดว่าได้2ก้อนนะได้ก้อนเดียวนะแต่พวกแร่มันได้2ก้อนนะครับ โอเคนะอย่างงนะทำไมได้ก้อนเดียวนะครับมันได้ก้อนเดียวนะครับมันได้ก้อนเดียวมันไม่ใช่ได้2ก้อนนะ แต่แร่ได้2ก้อน ซึ่งใส่เท่ากันนะครับ5ชิ้นเท่ากันจะได้2ก้อนเนาะ ประมาณนี้เนาะ หาวิธีการลงหาเอาเองแล้วกันนะครับ ไอติมมันจะมีทางด้าน skill ทางด้านไอ ตรงนี้ครับ skill อะไรไม่รู้ ที่ผมเอาไอติมลงในตอนลงเหมืองเนี่ยผมชอบลงไอติม ไอติมก็ ไอติมอยู่2อย่างคือไอติมแตงโมกับไอติมนมครับ เราก็ไปหานมนะครับ หนึ่งน่าจะหนึ่งนะแต่ไม่เป็นมันมาจากไหนมาจากน้ำ ไปใส่ในไว้ในไหนมาเนี่ย อันนี้ในนี้ เป็นนมนะ นมคุณภาพครับที่เราเลี้ยงสัตว์นั่นแหละเนาะ ใส่ถังไอติม ถังไอติมเนี่ย ต้องไปหาใน เกาะไอซ์แลนด์ครับเกาะไอซ์แลนด์ซึ่งเราจะต้องไปที่สนามบินครับ เราจะต้องไปสนามบินครับไปได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ ว่างก็ไปได้ครับ นี่เป็นวันอะไรวันอาทิตย์พอดีเลย อาทิตย์พอดีเลยแต่ว่ามันจะต้องซื้อ ไอเนี่ย200,000เอากุญแจไปด้วยครับมันจะมี รูปปั้นปลาฉลามนะครับ เช็คแป๊บ อีกครับ จานนี่ ผมเอากุญแจไปไว้ไหนไม่รู้ผมหาไม่เห็น นี่การที่ผมซื้อไว้นะครับ ไม่ได้ไปนะบางทีเจอ เขาเรียกอะไรเทศกาลโน่นนี่นั่นนะครับนี่ 200,000 ตั๋วในการขี่บอลลูนไปอิสแลนด์นะครับ 200,000 เลยนะครับ เอากุญแจไปด้วย แล้วก็ไปใส่ในนี้ครับ จะประตูเสียบการ์ดนะครับ บินเลยครับสั่งบินเนี่ยใช้เวลานานหน่อย นาฬิกานะครับใช้ไม่ได้กับพวก dungeon พวกเกาะ island นะครับนาฬิกาชะลอเวลาใช้ไม่ได้นะ ผมมีนาฬิกา2แบบนะครับที่ให้ดูนะ อันนี้เป็นนาฬิกาเดินช้าเวลาเดินจะเดินช้าลงนะครับ อันนี้เป็นเวลานาฬิกาไม่ใช่เป็นนาฬิกาที่ทำให้เวลาเดินเร็ว มี2แบบนะครับนาฬิกานี้ก็หาจากเกาะอิสแลนด์นี่แหละนะครับก็จะใช้เป็น เหมือนเดิมเราจะใช้เป็นกุญแจนะครับ ผมจะพามาหา ไอ้นี่ผมทิ้งไว้ให้ ต้อง พั่วด้วยนะครับอย่าลืมพั่วแล้วกันนะ ต้องขุดนะครับ บินหาไอ้ตัวปลาฉลามแป๊บนึง จะมีรูปปั้นปลาฉลามอ่ะเอากุญแจไปใส่ครับ เราจะได้แผนที่มาแล้วก็เปิดแผนที่แล้วก็ให้ตามหา ตาม mark ครับ ตาม mark สีแดงมันจะมี mark ให้ เราขุดนะ จะหายากหน่อยแล้วแต่จะเจอหรือไม่เจอ ทีมก็ไปหลบมุม หายากครับ ปั้นปลาฉลาม อีกเครื่องบินหาแล้วล่ะดูตรง ไม่รู้ใครตาดีก็หาเจอตาไม่ดีก็หาไม่เจออ้าว ไอ้เครื่องบินแม่ง เร็วดี จะมองทันหรือเปล่า มันจะเสียเวลาไปนิดนึงนะ เจอแล้วเจอแล้ว เครื่องบินนี้สามารถบินบนอากาศได้แล้วก็ลอยน้ำได้นะครับ จะแพงหน่อย แต่มันเลี้ยวยากอะ ขึ้นบิน นี่ครับเอากุญแจมานะครับเอากุญแจมา แล้วมาใส่ในรูปปั้นปลาฉลามอย่างนี้ เราจะได้ทางด้าน แผนที่มานะครับให้เราเปิดอ่านนะ มันเปิดอ่านได้เฉพาะตรงที่ แบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็กด M ดูครับมันจะมีตรงกากบาทนะครับเราไปตามกากบาทนะ โอเคนะ เราไปตามกากบาทครับว่า จะมีของอยู่ตรงกากบาท มันก็เป็นกล่องนั่นแหละครับกล่องสุ่มนั่นแหละครับ ดูดีๆ เลยไปละเลยไปละ ลงแถวนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเรามีเครื่องสแกนเนี่ยผมว่า มันจะดีครับถ้ามีเครื่องสแกนมันจะดีมาก ให้เดาเอาตามจุดนะ ได้เป็นตัวนี้มาแล้วก็บูฟินนะครับ ส่วนสีนี้ ครับไอตัวนี้เป็นตกแต่งเฉยๆนะครับหรือ ไอเจ้ากล่องก็ได้ครับโยนของออกมา ไอเจ้ากล่องก็ได้เป็นกล่องสีฟ้า เราสามารถสร้างกล่องสีฟ้าได้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอากากบาทออกครับ ประมาณนี้นะครับผม หา ไอติมนะ <laughs> แล้วแต่จะเจอหรือไม่เจอ อันนี้ผมเจอเป็นร่ม เจอเป็นปีกเนาะ ก็ถือว่าดีนะนี่แค่กล่องเดียวเนี่ยเจอปีกเลย กลับบ้านครับ แค่นี้ครับทุกท่านเจอกัน part หน้า เจอกันคลิปหน้าเป็นอะไรไม่รู้นะครับต้อง รอคอยติดตามเอาเองแล้วกันนะครับ กล่องกับสีที่ได้มาแล้วก็ตัวนี้ ถ้ามีเยอะแล้วก็ขายได้ครับราคาแพงอยู่นะเนี่ยตัวนี้ ราคาแพงมากเลย ประมาณเท่าไหร่วะ แสนถึง400,000นะผมจำไม่ผิด ผมลองขายเดี๋ยวผมลองขายให้ดู ใช้เป็นนาฬิกาตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ บูฟินเนี่ยผมว่าน่าจะเต็มมั้ง แล้วอ่านบูฟินลองดูว่ามันเต็มไหม ถ้ามันเต็มแล้วนะครับมันจะอ่านว่าไม่เห็นจะอ่านดูรู้เรื่องอะไรสักนิดเลยประมาณนี้ คือบูฟินเราเต็มแล้วนะครับ ไปคราฟมาแหละไอตัวคราฟมาแหละครับมันเป็นบูฟินก็ <laughs> เรียกบูฟินนะ เต็มแล้วแต่ผมได้มาเยอะแล้วอ่ะ ผมไปไม่รู้กี่รอบแล้วนี่ ผมไปไม่รู้กี่รอบแล้วนะ part นี้เนาะ กัน part หน้าครับ ขับรถนี่ก็แพงกันนะ บ๊ายบาย